กราบสวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับกระผมนายหมีเจ้าสำนักหมีหื่นหมื่นลี้นะครับ และวันนี้กระผมก็มีสาระหื่นๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะอยู่กับรายการหมีจัดอันดับ และหัวข้อที่จะจัดอันดับในวันนี้ก็คือ ดารา เอ วี ผู้น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีใครบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับผม เย่ คนแรกที่หมีภูมิใจนำเสนอก็คือ มิรุซาคามิจิ สาวสวยวัยใสอายุ ยี่สิบสอง ที่เดบิวต์เปิดตัวในวงการหนังผู้ใหญ่เมื่อปี สองพันสิบแปด และมีผลงานจนถึงปัจจุบัน กับสัดส่วนชวนหลงไหลที่ แปดสิบสอง ห้าสิบเก้า แปดสิบสอง และหน้าอกหน้าใจคับ E ผลงานของเธอที่แนะนำคือ เอส เอส ไอ เอส ศูนย์เจ็ดเก้า และ เอส เอส เอ็น ไอ เก้าแปดศูนย์ คนต่อมาได้แก่เรมุซุซุโมริ สาวผมสั้นสุดฮอตของดีแดนปลาดิบหนึ่งในตัวท็อปค่ายดังอย่าง เอส วัน กับหุ่นสุดกระชากใจด้วย three size ขนาด แปดสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แปดสิบห้า cup size F เธอเป็นหนึ่งในดาราที่มาแรงแซงโค้งของปีนี้ ที่ฮอตจนแทบฉุดไม่อยู่ ผลงานแนะนำของเธอคือ เอ บี พี แปดห้าเก้า และ เอ บี พี แปดเจ็ดศูนย์ ถัดมาคือนาโอจินงูจิ สาวสวยหุ่นหน้าฟัดเจ้าของสัดส่วน แปดสิบหก หกสิบเอ็ด แปดสิบแปด cup size D ขวัญใจสายหื่นแนวแม่บ้านและสายตีท้ายครัว เธอเป็นอดีตนักแสดง เอ วี พาร์ทไทม์ก่อนที่จะไต่เต้าขึ้นมาสู่หนึ่งในนักแสดงตัวท็อปของค่ายมาดอนน่า ด้วยความสามารถและลีลาสุดแซ่บของเธอ รหัสแนะนำคือ เจ ยู แอล ห้าหกแปด และ เอ็ม ไอ ดี อี แปดเก้าสอง ต่อมาคืออุมิยาสึกาเกะ สาวสุดน่ารักหุ่นบอบบางหน้าทนุถนอมราวกับไอดอลแนวใสๆ แต่ผลงานของเธอเรียกได้ว่ามีทั้งลีลาและ acting สุดเด็ดสระตีสวนทางกับลุคไอดอลของเธออย่างมากมาย และด้วยลุคน่ารักใสๆของเธอนี้ทำให้เธอมีแฟนคลับเฉพาะทางอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียว โดยรหัสผลงานที่แนะนำของเธอคือ บี จี เอ็น ศูนย์หกหนึ่ง และ เอ บี ดับเบิลยู ศูนย์เก้าเจ็ด คนต่อมามีชื่อว่าเนเนะโยชิทากะ สาวสวยหน้าใสขวัญใจมหาชนจากค่าย เอส วัน อดีตนางแบบกาเวีย ก่อนผันตัวมาเป็นดารา เอ วี ที่ประสบความสำเร็จดีกรีเจ้าของรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในงาน เอ วี Open ปี สองพันสิบเจ็ด เทียบได้กับรางวัลออสการ์ในวงการ เอ วี เลยทีเดียว และรหัสผลงานของเธอที่มีแนะนำก็คือ เอส เอส เอ็น ไอ ห้าสี่เจ็ด และ เอฟ เอส ดี เอส เอส หนึ่งแปดห้า คนต่อมาคือสายากะโอโตชิโร่สาวหมวยผิวขาวผ่องสไตล์น้องสาวขี้อ่อนน่ารักน่าชังและน่าฟัดวัยยี่สิบที่เปิดตัวกับค่าย เอส วัน ด้วยสัดส่วน แปดสิบห้า ห้าสิบแปด แปดสิบหก คับสี่ด้วยหุ่นเรียวบางหน้ารูปไล้กับการแสดงที่มักจะเป็นแนวโดนกระทำจึงมีแฟนคลับสายหื่นติดตามเธอกันอย่างมากมายรหัสผลงานที่แนะนำคือ เอส เอส เอ็น ไอ เก้าสี่แปด และ เอส เอส ไอ เอส ศูนย์สี่ห้า คนถัดมาคือเอมิฟุคาดะรายนี้แทบจะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่วงการขณะนี้ไปแล้วสาวสวยที่สายหื่นรู้จักกันดีกับดีกรีหนังกว่า สองร้อย เรื่องภายในปีเดียว อีกทั้งแต่ละเรื่องก็คุณภาพมาตรฐานทุกเรื่องบวกกับรูปร่างหน้าตาและลีลาการแสดงของเธอทำเอาหลายคนหลงหัวปักหัวปั๊มมาแล้วโดยรหัสที่แนะนำสำหรับผลงานของเธอคือ เอ็ม ไอ เอ็ม เค ศูนย์เจ็ดศูนย์ และ เอ็ม อี วาย ดี สี่เจ็ดเก้า คนถัดมาชื่อว่ายูอิชิราซากะ สาวสวยผมสั้นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีขาวเนียนสุดคิ้วสุดเซ็กซี่ขยี้ใจมาพร้อมสัดส่วน three size พิมพ์นิยมที่ แปดสิบห้า ห้าสิบเก้า แปดสิบแปด กับหน้าอกหน้าใจ cup size E เปิดตัวกับวงการ เอ วี ครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา รหัสแนะนำคือ เอ็ม ไอ ดี อี เจ็ดหกสี่ และ เอฟ เอส ดี เอส เอส สองสี่แปด มาถึงคนสุดท้ายเธอมีชื่อว่าเนเนะอิจิกะ สาวแว่นผมสั้นสุดอึมหน้าใหม่ขวัญใจสายหนองโพด้วยรูปร่างสุดหน้าขย่ำหนุบหนับและขนาดอาวุธทำลายล้างคู่หน้าที่ เก้าสิบเก้า เซนครับ H เธอเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองแต่ผลงานของเธอกลับมีมากกว่า หกสิบ เรื่อง รหัสแนะนำของเธอคือ เอ็ม เอ็ม เอ็น ดี หนึ่งเก้าสอง และ พี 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 ดี แปดแปดเก้า ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ